นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยที่ลูเฟอร์นี่หว่า หรือว่าโดนจับเรียกค่าไถ่วะ หรือว่าความจริงกูเป็นฆาตกรโรคจิตวะกูเป็นคนสองบุคลิกตอนนี้กูอยู่ในร่างคนดีกูเลยจำอะไรไม่ได้ ไอ้บ้าซิน มึงจะบ้ามึงดูหนังซีรีส์มากไปมั้ยเนี่ย
Find the keys and follow the voice.
กูรู้แล้วเลือกกุญแจให้ตรงห้องนี่ กูเล่นเกมมาเยอะเว้ย อุ้ยมาโผล่กลางป่าเฉย นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฝันเหี้ยอะไรวะเนี่ย เรื่องเล่นเนี่ยแล้วกูไม่สนุกด้วยนะเว้ย
คุณซีน ผมเป็นมิตรกับคุณนะ
มิตรภาษาเหี้ยอะไรของมึงทำกันแบบเนี้ย
มิจฉาชีพไงครับ <laughs>